ได้ภาพเหมือนกันเลย
ล้วงเข้าไปเอาเลย
อ่า
แล้วมุดตัวเข้าไปเลย
ใช่ใช่
คิดว่าเป็นกลุ่มพวกไหนอะพี่
มันเข้าไปตรงไหนนะพี่ของร้านพี่อ่ะ
มันเข้าไปในห้องแคชเชียร์ห้องเก็บเงิน
ห้องแคชเชียร์คือมันมุดจุดที่มันมุดเข้าไปเนี่ยตรงไหนพี่
ไอ้ลูกกรงอ่ะลูกกรงเหล็กดัดน่ะ
ลูกกรง เหล็กดัดหน้าร้านเหรอพี่หรือว่าช่วง
เออระหว่างห้องแคชเชียร์ที่ยื่นเอารับเงินจ่ายเงินน่ะ
อ๋อ
ลูกกรงเหล็กดัดนั่นน่ะใช่ฮะ
ก็คือห้องแคชเชียร์นั่นแหละใช่ไหม
พอดีหัวมันอ่ะ
มันมุดเข้าไปได้เลยเหรอพี่
มุดได้หัวมันได้มันก็
เข้าทั้งตัว
อืม
เข้าทั้งตัวเอวมันเล็กมั้ง
ตัวเท่านี้ป่ะ
แต่ของพี่ไม่มีกล้องยังไม่ได้ติด
น่าจะโอ้โหอันนี้ติด
ไอ้นี่ป่ะผมว่าไอ้
กล้อง
พุงอันนี้ติดพุง
นี่เนี่ย
แต่ของพี่ยังไม่ได้ติดกล้อง
ไม่มีกล้องใช่แต่ทีนี้เนี่ยในภาพของร้านพี่ชายเนี่ยลักษณะเหมือนกันเป๊ะเลย
อืม อืม
เข้าไปแล้วค่อยๆเอาตัวเนี่ยเข้ามุดเข้าไปแล้วแทรกเนี่ย
พี่
แทรก
อ๋อแต่ว่าไอ้ตัวเล็ก
พี่
เอาขาเข้าก่อนนะเอาขาเข้า
เข้า
พี่มายืนกับพี่เปิ้ลหน่อยได้ไหมพี่
ขาเข้าขาเข้า
อืม
ขาเข้านี้เลย
มายืนกับพี่เปิ้ลหน่อยพี่
ขาเข้า
อ๋อ
ยืนด้วยกันหน่อยคู่หน่อย
อ๋อยืน
นี่พอ
ไม่ต้องหรอกครับ
อย่างนี้แล้วก็
ได้ได้เอาเบื้องต้นก่อนไปเลยเดี๋ยวพี่เพราะเดี๋ยวปิดกรอบไม่ทัน
เออ